You're a true soul. You can't die. Please, stay with us.
สวัสดีครับ test เสียงนะ
I, I don't think he's conscious. C- can you hear us, Ed?
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด myrogaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่นัดอยากจะเชิญชวนนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้ลองเปิดใจนะครับให้ลองเล่นนะครับ Baldur's Gate นะครับถ้าสำหรับใครที่เหมือนกับไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ถือว่าแพงพอสมควรนะครับ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าประมาณ พันแปดร้อย ถ้าเพื่อนๆไปซื้อจาก ซี ดี Key หรือเว็บต่างๆ ก็อาจจะได้ส่วนลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย ถึง พันแปดร้อย นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่นัดอยากจะมาพูดวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีปัญหาเรื่องนั้น และเพื่อนๆกำลังหาเกมอะไรที่เหมือนกับรอระหว่าง PoE สอง อยู่ หรือว่าเกมที่เพื่อนๆต้องการจะเล่นในปลายปีหรือเดือนหนึ่งนะครับนัดอยากจะให้เพื่อนๆลองเปิดใจเกี่ยวกับ Baldur's Gate สาม นะครับเพราะตอนแรกนะก็เป็นคนที่ปิดโอกาสของเกม Baldur's Gate ไปแล้วตั้งแต่ Early Access นะครับเพราะนั้นรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่เข้าถึงยากมากเลย และเราจำเป็นที่จะต้องเก่งภาษาในระดับหนึ่งนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับภาษาเนี่ยนัดคิดว่าน่าจะเป็น barrier หรือว่าเป็นปัญหาหลักๆ เลยสำหรับเกมนี้ที่หลายๆ คนคิดนะครับแต่นัดคิดว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นเกมนี้จริงๆหนึ่งนะครับอ่าได้สัมผัสเกี่ยวกับเกม อาร์ พี จี ที่เป็น role playing จริงๆ ที่เป็น turn based strategy ที่ไม่ใช่ action RPG ที่เราไม่ได้ควบคุมแบบเอ้ยหลบซ้ายหลบขวา dodge อะไรอย่างนี้ครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวละครและอินไปกับเนื้อเรื่องจริงๆ และทุกๆการกระทำไม่ว่าเราจะฆ่าคนฆ่าสัตว์ หรือว่าปล่อยนู่นปล่อยนี่ตอบข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ มันมีผลหมดเลยถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเกมนี้ที่มันไม่ใช่ จี ที เอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ Baldur's Gate เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับภาษาที่นัดอยากจะเหมือนกับอยากให้เพื่อนๆมองข้ามไปก่อนก็คือหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นอุปสรรคจริงๆเพื่อนๆสามารถที่จะมองข้าม แล้วก็รอเล่นเกมอื่นเลย แต่ถ้าเพื่อนๆมีความชั่งใจนะครับว่าเอ้ยโอเค เราอยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยก็คือเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับว่าในอนาคตอ่ะเกมดีๆเกม Triple A มันจะไม่มีภาษาไทยหรือว่าต่อให้มีก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นอ่ะ Hogwarts Legacy นะครับกว่าจะมีภาษาไทยก็ต้องรอเป็นประมาณเดือน สอง เดือนถูกต้องไหม Elden Ring ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีภาษาไทยถูกต้องไหมครับ อาจจะต้องรอประมาณปีหรือเกมอะไรหลาย ๆ อย่างเลยที่มันแบบสนุกสนุกใช่ไหมครับ ฉะนั้นสิ่งที่นัดอยากจะให้เพื่อนๆมองกลับด้านก็คือเพื่อนๆอาจจะมองว่าโอกาสนี้แหละเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะเรียนรู้ซึมซับภาษาที่เกี่ยวกับตัวเกมภาษาอังกฤษที่อยู่ในตัวเกม เพราะถ้าเพื่อนๆเรียนรู้ครั้งเดียวปุ๊บเพื่อนๆจะเรียนรู้ตลอดไป นัดโดยส่วนตัวนะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะก็คืออยู่ที่ระดับกลางๆนะแต่นัดก็สามารถที่จะเข้าใจ แบบในส่วนหนึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับแปลทั้งหมดเลย เพราะบางคำมันเป็นคำที่แบบบางทีเขาใช้คำศัพท์แบบเก่าๆแล้วแบบ classic English เลยบางทีอย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องรู้แต่บางทีเราเข้าใจ context ก็คือเราเข้าใจว่าเออไอตัวนี้มันกำลังจะฆ่าคนนี้ตัวนี้อยู่ในอันตรายเราต้องช่วยคนนี้ เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับภาพแล้วก็action แล้วก็เกมเข้ากับคำศัพท์ ซึ่งมันเป็น method หรือว่าการเรียนรู้ภาษาที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะยังไงอันนี้นั้นก็อยากจะฝากไว้ให้กับเพื่อนๆที่กำลังลังเลอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเลขของผู้เล่นที่เล่น Baldur's Gate นะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นรายชั่วโมงรายวันเลย นัดคาดว่าตอนนี้นะครับยอดน่าจะใกล้แตะ หนึ่ง ล้าน concurrent player แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรานับแค่ใน Steam นะครับ มันก็ถึง แปดแสนแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมติเราไปนับเกี่ยวกับอ่า Rare Client ด้วยนะครับ มันก็น่าจะประมาณแตะที่ประมาณ เก้าแสนเลยนะเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ถือว่าคนเล่นแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะยังไงก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งภายในเดือนนี้นะครับ เป็นหนึ่งในเกมของเดือนนี้นะครับที่นัดแนะนำแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเล่นและอีกอย่างหนึ่งนะครับ replayable content ในช่วงแรกๆนะคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะยอมรับว่าไม่ได้เบื่อเลยอยากตื่นมาเล่นตีหนึ่งตีสองนะครับ นอนไม่หลับก็อยากจะลุกขึ้นมาเล่นมากๆเลยนะครับอ่ะยังไงก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเกม RPG Choice Matter Turn Based Strategy Combat Gameplay นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม